กรีธาทัพสู่มหาสงครามแห่งจักรวาล
หน้าที่เหนือชีวิต
ที่เดิมพันด้วยชีวิต
เลือดในกายข้ามันเดือดสุด
นักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ มหึมาแอนิเมชันไทยไม่ธรรมดา หยิบวรรณคดีชื่อก้องโลกอย่างรามเกียรติ์มาตีความใหม่ กลายเป็นที่สุดของการผจญภัยของเหล่านักรบในตำนานณจักรวาลอันไกลโพ้น
มีตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อมา เมื่อดวงจันทร์แห่งดาววนาราทั้ง8เรียงตัวกัน นักรบในตำนานผู้เป็นความหวังของทั้งจักรวาลจะปรากฏตัว
ผลงานเหนือจินตนาการจาก Riff Studio บริษัทแอนิเมชันสัญชาติไทย เบื้องหลังผลงานสุดตระการตา ทั้งไทยและเทศ ไม่ว่าจะเป็น Evangelion Bloody Bunny The First Blood พญานาคในนาคี2และความอลังการของบุพเพสันนิวาส2แต่ผลงานที่สร้างชื่อและถูกพูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นแอนิเมชันสุดเจ๋ง ในเมไหนไฟแรงเฟอร์ แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของ Riff Studio คือการสร้าง Original Content ที่โชว์ศักยภาพระดับโลกของทีมงาน กับการสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันแอคชั่นไซไฟเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ไทย ทุ่มทุนสร้างกว่า 200 ล้านบาท อัดแน่นด้วยทีมงานมากฝีมือกว่า 300 ชีวิต ฝีมือคนไทย 100% พีทสอนพีเลศหนึ่งในผู้บริหารบริษัท Riff Studio รับหน้าที่ในการเขียนบทภาพยนตร์ พร้อมควบตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสร้าง โดยฝันที่อยากมีภาพยนตร์เป็นของตัวเอง หวังปั้นหนุมานให้กลับมาเป็นฮีโร่ขวัญใจคนไทยอีกครั้ง ในขณะที่ตุลวีรพัฒน์หนึ่งในผู้บริหารบริษัท Riff Studio ก็ควบตำแหน่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ หลังสั่งสมประสบการณ์กว่า 20 ปีในวงการโปรดักชัน เรียนรู้กระบวนการการทำงานสายแอนิเมชัน พร้อมถ่ายทอดงานภาพที่สวยงาม และเรื่องราวที่น่าสนใจ ต่อยอดไอเดียใหม่ๆ ในการผสมผสานดีไซน์ ที่มีกลิ่นอายระหว่างตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน อันเป็นสไตล์เฉพาะตัวของ Riff Studio
มันเป็นวัตถุดิบที่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรานำวัตถุดิบนั้นมาปรุงแต่งให้มันแบบ มันใหม่ มันล้ำสมัย หรือว่ามันโดนใจคนที่ดูแหละฮะ แล้วก็ตัวเราต้องชอบด้วยนะ
เสริมทัพด้วยทีมงานคุณภาพจาก GDH เข้ามาช่วยให้คำปรึกษานำทีมโดย2ผู้กำกับมือดี ฝีมือโดดเด่น อย่างกอล์ฟปวีน จากบอดี้ศพ19 และหมูชยนพจากซักซีดห่วยขั้นเทพ เข้ามาช่วยหา balance ระหว่างตำนานปรำปรากับความไซไฟเหนือจักรวาล
วนารา นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเจ็ดจักรวาลขอประกาศความเป็นไทยในวันนี้
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหาสงครามระหว่างกองทัพองค์รามและจักรพรรดิทศกัณฐ์ที่ห้ำหั่นกันมาอย่างยาวนาน ทศกัณฐ์บุกลักพาตัวพระแม่สีดาด้วยความเชื่อในตำนานว่าพลังอันยิ่งใหญ่อาจหลับไหลอยู่ในพระนางผู้นี้
ข้า ทศกัณฐ์
เกิดเป็นภารกิจหยุดยั้งมหันตภัยของสามนักรบต่างขั้ว ที่ต้องออกเดินทางเข้าสู่แดนสงครามเพื่อตามตัวพระแม่สีดากลับมาและหนทางในการเอาชนะศึกแห่งจักรวาลในครั้งนี้พวกเขาต้องพึ่งนักรบมนตรา ซึ่งจะถือกำเนิดในห้วงเวลา ที่เกิดปรากฏการณ์ดวงจันทร์ทั้ง8เรียงตัวกัน
นักรบมนตรากำเนิดแล้ว
จุดเริ่มต้นของไอเดียมาจากผลงานแอนิเมชันขนาดสั้นในปี 2017 อย่างราม Bridge to Lanka แม้จะมีความยาวเพียง 46 วินาที แต่มันก็กลายเป็นรากฐานสำคัญสู่การพลิกโฉมใหม่ โดยมีไอเทมชาคริตรับตำแหน่งเป็น character design และ art director กลับไปศึกษารากเหง้าของงานออกแบบดั้งเดิม ก่อนนำมาประยุกต์ใหม่กับงานออกแบบสมัยใหม่ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างแนบเนียน เกิดเป็นตัวละครใหม่อย่างวายุหนุ่มเลือดร้อนที่มีอารมณ์ขันได้ทุกสถานการณ์
เวลาข้าขอโทษทีนะเพื่อนนะ
แต่ฝีมือการต่อสู้ก็ไม่เป็นสองรองใคร ตัวละครที่มีรากฐานจากหนุมานให้เสียงพากย์โดยนักพากย์รุ่นใหม่มาแรงอย่างเอิร์ธ สรวิทย์
งานพากย์ของไทยนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นการ dubbing พากย์ทับ original นะครับมันก็เลยจะเป็นการ Copy ซะส่วนใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าพอเรามีงานที่เป็น original ของตัวเองเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบตีความต้องมีการ create เหมือนกับว่าเราเป็นนักแสดงจริงๆเลยคนหนึ่งนะครับ ว่าไงทุกคนผมวายุเองนะครับเป็นคนที่หล่อและก็เท่ที่สุดในเรื่องนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์เลยนะครับผมอย่างทศกัณฐ์น่ะไม่มีอะไรให้ต้องกลัวหรอกครับแค่นี้ไม่ขนามือข้าหรอก แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีตัวช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าผมนะมีทีมอยู่อย่างเจ้าเวลาแล้วก็บุษบาก็เป็นเพื่อนซีตั้งแต่วัยเด็กของผมนี่แหละครับที่เป็นทีมของผมเอง
รวมโดยเบลล่า ราณีนักแสดงสาวเจ้าปรากฏการณ์จากบุพเพสันนิวาสมาให้เสียงพากย์เป็นพระแม่สีดา
พวกเจ้าก็เชื่อเช่นนั้นใช่ไหม ท่านพี่รามไม่มีทางคิดทรยศพระบิดาและบ้านเมืองอย่างแน่นอน
โดยมีไบร์ทมนัสวิน Voice Director ฝีมือไม่ธรรมดา ผู้อยู่เบื้องหลังแอนิเมชันฟอร์มยักษ์อย่างวันพีซคอยดูแลอย่างใกล้ชิดช่วยมอบชีวิตใหม่ให้กับตัวละครอันเป็นตำนาน
สิ่งสำคัญมากๆเลยคือการเก็บ act กับการเขาเรียกว่าการใส่ inner ลงไปอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งน้องทำได้ดีอาจจะโชคดีด้วยว่าน้องเป็นคนพูดภาษาไทยแบบชัดถ้อยชัดคำอยู่แล้ว
ฮะ ท่านพี่เพคะ เหตุใดท่านจึงกระทำการอันไร้เกียรติเช่นนี้
และฮึกเหิมกันให้สุดกับเพลงประกอบภาพยนตร์สุดมัน นักรบมนตรา ผลงานสุดเฉพาะตัวจากศิลปินหัวใจทศกัณฐ์อย่างเก่งทัชยะ ลั่นกรองสงครามสู่มหาศึกแห่งจักรวาลที่มีทุกชีวิตเป็นเดิมพัน
แกคิดว่าไอ้คำสัตย์สาบานโง่ๆนี่มันช่วยให้ชีวิตแกดีขึ้นจริงๆเหรอข้าจะทำลายความเชื่อโง่เง่าพวกนั้นให้สิ้นซากเดี๋ยวนี้ หน้าที่เหนือชีวิต
นักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ 11 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่าในมหาสงครามครั้งนี้คุณเลือกอยู่ทีมไหน ระหว่างกองทัพองค์รามกับจักรพรรดิทศกัณฐ์ ถ้าคุณรักแอนิเมชันก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังหลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย